สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ Learn at Home ค่ะ วิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ คุณครูนะคะ Korapak T Poon Depeang หรือครูข้าวปุ้นนะคะ โรงเรียนอนุบาลสุพรรณบุรีค่ะ เราใช้หนังสือเล่มนี้นะคะ คณิตศาสตร์ โดยเราจะเรียนกันวันนี้นะคะ ในหน้า เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม และ เจ็ดสิบสี่ ค่ะ ไปกันเลยนะคะ เรื่องนะคะ การลบจำนวนสองจำนวน ที่ตัวตั้งไม่เกินสิบค่ะ เราไปดูตัวอย่างนะคะ ในเรื่องการลบโดยการเอาออกหน้า เจ็ดสิบสอง นะคะ เป็นภาพแอปเปิล เอ่อ ไม่ใช่แอปเปิล ภาพส้มโอค่ะ ส้มโอจะมีทั้งหมด สาม ผลนะคะ เสร็จแล้วนะคะ คุณครูวงกลมด้วยเส้นสีชมพู พร้อมกับลูกศรชี้ออกค่ะ จากภาพนี้นะคะ เราจะมาเขียนเป็นตัวเลขในข้อความได้ว่าส้มโอสามนะคะ นักเรียนใส่เลขสามตรงนี้ เอาออกเท่าไหร่คะ เอาออกก็คือในวงกลมสีชมพู และลูกศรชี้ออกนั่นเอง ก็คือเอาออกสองค่ะ เหลือ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือหนึ่งค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นส้มโอหนึ่งผล นักเรียนก็ใส่ตรงนี้เป็นเลขหนึ่งค่ะ ค่ะ ตัวอย่างจบไปแล้วนะคะ ต่อไปเป็นข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ เอ๊ะ ภาพอะไรเนี่ย คุณครูคิดว่าเป็นสับปะรดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกผลเลยค่ะ เสร็จแล้ววงกลมด้วยเส้นสีชมพูพร้อมกับลูกศรชี้ออกค่ะ เรามาเขียนตัวเลขนะคะ ด้านล่าง เลขหกคือสับปะรดทั้งหมดหกผลเขียนมาให้เราแล้ว เอาออก เอาออกเท่าไหร่คะ นักเรียนก็ดูจากวงกลมสีชมพูและลูกศรชี้ออก ตรงนี้สับปะรดสองผล เอาออกสองผลตรงนี้นะคะ เหลือ เหลือสับปะรดเท่าไหร่คะตรงนี้ สี่ผล นักเรียนก็มาใส่ตรงนี้ค่ะ เลขสี่นะคะ จะได้ว่าหกเอาออกสองเหลือสี่ค่ะ อ่า เด็กๆ เอาตัวเลขเติมไปเลยนะคะ ดังนี้นะคะ หกเอาออกสองเหลือสี่ โอเคค่ะ ไปข้อต่อไป หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสอง เป็นภาพส้มคุณครูวาดใหม่นะคะ ส้มทั้งหมดเจ็ดผลค่ะ เสร็จแล้ววงกลมด้วยเส้นสีชมพูพร้อมกับลูกศรชี้ออกค่ะ เอ๊ะ เราจะมาเติมตัวเลข ลงไปได้ว่าอย่างไรนะ ช่องแรกนักเรียนก็ต้องใส่ส้มทั้งหมดเลขเจ็ดนะคะ ใส่ไปเลย เอาออกเท่าไหร่คะ เอาออกคือวงกลมสีชมพูชี้ออก เอาออกห้านักเรียนก็ใส่เลขห้านะคะ เหลือ เหลือคือส้มตรงนี้ค่ะ ส้มตรงนี้ไม่ได้เอาออกไปยังอยู่ตรงนี้อยู่ก็คือสองผล นักเรียนก็ใส่ว่าเหลือสอง คุณครูไม่เขียนให้ดูนะคะ ให้นักเรียนทำเอง ข้อต่อไปค่ะ หนึ่งจุดสาม เป็นรูปแอปเปิลนะคะ กี่ผลคะเนี่ยทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบผลเลยนะคะ วงกลมค่ะ วงกลมด้วยเส้นสีชมพูพร้อมกับลูกศรชี้ออกนะคะ ชี้ออกไปสามนะคะ จะเหลือแอปเปิลเท่าไหร่นะ ตรงที่ไม่ได้ชี้ออกยังอยู่ที่เดิมเนี่ย นักเรียนก็ต้องหาตัวเลขมาใส่เองเลยนะคะ ให้ครบสามช่อง หวังว่าทุกคนคงทำได้นะคะ ไปต่อข้อ หนึ่งจุดสี่ เลยค่ะ เป็นมังคุดนะคะ เก้าผล วงกลมด้วยเส้นสีชมพูพร้อมกับลูกศรชี้ออกนะคะ ตรงนี้ออกไปเท่าไหร่คะ สี่ผลค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นมังคุดที่เหลืออยู่นะคะ ไม่ได้เอาออกไปไหน นักเรียนก็มาเติมตัวเลขลงด้านล่างเลยนะคะ เอ๊ะ จะได้เท่าไหร่นะ ต่อไปนะคะ เราจะไปดูในหน้า เจ็ดสิบสาม นะคะ เขาให้เติมตัวเลขแสดงจำนวนในกล่องและเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบค่ะ ภาพนี้จะเป็นภาพน่องไก่นะคะนักเรียน น่องไก่จะมีสามน่องนะคะ นักเรียนก็ใส่เลขสามลงตรงนี้เลยค่ะ เสร็จแล้ววงกลมด้วยเส้นสีชมพูพร้อมกับลูกศรชี้ออก หรือเอาออกนั่นเอง คือเอาออกไปหนึ่งน่องนะคะ ตรงนี้ก็จะเหลือน่องไก่ที่ไม่ได้เอาไปไหนอยู่ที่เดิมเลย เหลือเท่าไหร่คะ เหลือสองน่องนะคะ อ่า เสร็จแล้วก็ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบนะคะ เมื่อคลิปที่แล้วคุณครูสอนไปว่า การเขียนประโยคสัญลักษณ์จะไม่ใส่คำตอบ เราจะใส่แค่กล่องเฉยๆ แต่ในเรื่องนี้นะคะจะเป็นการเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบ นักเรียนก็ต้องใส่คำตอบลงไปด้วยนะคะว่า สามลบหนึ่ง เท่ากับสองค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เราไปดูข้อ สองจุดหนึ่ง ค่ะ สองจุดหนึ่ง จะเป็นรูปโดนัทรสสตรอเบอรี่นะคะ อ่า อันนี้นะคะนักเรียนก็ต้องนับโดนัททั้งหมดมีกี่ชิ้นคะ เจ็ดชิ้นนะคะ นักเรียนก็ใส่เลขเจ็ดลงไปตรงนี้เลย ต่อไปเอาออก เอาออกก็คือวงกลมสีชมพูและลูกศรชี้ออก เท่าไหร่คะ สอง ใส่เลขสองตรงนี้ค่ะ เหลือค่ะ เหลือโดนัทที่อยู่ตรงนี้ไม่ได้เอาออกไปไหน เหลือเท่าไหร่คะ ห้านั่นเอง อ่า เก่งมากนะคะ ต่อไปเป็นการเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบค่ะ นักเรียนก็เขียนไปเลยนะคะ เอาตัวเลขลงมา เจ็ดลบสอง เท่ากับห้าค่ะ เสร็จแล้ว ข้อ สองจุดหนึ่ง นะคะ ไปต่อที่ข้อ สองจุดสอง และ สองจุดสาม สองจุดสอง เป็นรูปขนมปังนะคะ และ สองจุดสาม จะเป็นรูปอมยิ้มนะคะ ให้นักเรียนทำเองเลยนะคะ โดยการเติมตัวเลขใส่กล่องและเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบค่ะ ทำได้ไหมคะ อันนี้คุณครูไม่เฉลยนะคะ คุณครูไปต่อเลยนะคะ ในหน้า เจ็ดสิบสี่ ค่ะ หน้า เจ็ดสิบสี่ เขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบนะคะ ประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบของภาพนี้เป็นภาพไอศกรีมนะคะ มีทั้งหมด ห้า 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 อะไรเนี่ย ห้าโคน ห้า อันแล้วกันนะคะ เสร็จแล้ววงกลมด้วยเส้นสีชมพูพร้อมกับลูกศรชี้ออก สอง อันค่ะ เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบได้ว่า ห้า ลบ สอง เท่ากับ สาม ค่ะ ตัวอย่างนะคะนักเรียน ไปต่อที่ข้อ สามจุดหนึ่ง ค่ะ สามจุดหนึ่ง จะเป็นรูปอะไรคะเนี่ย เอ่อ รูปบาร์บีคิวนะคะ สี่ไม้นะคะ เอาออก สาม เหลือ หนึ่ง นะคะ ให้นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบลงในแบบฝึกหัดหน้า เจ็ดสิบสี่ นะคะ ข้อ สามจุดสอง ก็เป็นน่องไก่นะคะ และข้อ สามจุดสาม จะเป็น บิงซูค่ะ และข้อ สามจุดสี่ เป็นโดนัทรสช็อกโกแลตค่ะ สี่ข้อนะคะ ในหน้านี้ไม่ยากเลย ขอให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะ คิดว่านักเรียนคงจะทำได้ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะที่คุณครูสอนไปสิ่งที่ได้เรียนรู้นะคะนักเรียน จำนวนของสิ่งของต่างๆทั้งหมดนะคะเมื่อเอาออกไปจำนวนหนึ่งสามารถหาจำนวนที่เหลือได้ด้วยการลบค่ะ จบแล้วคลิปในวันนี้นะคะ ก็อันนี้เป็นทีมงานนะคะที่ช่วยกันผลิตคลิปขึ้นมานะคะซึ่งเป็นคุณครูประจำชั้นทั้งหมดหกท่านนะคะ โรงเรียนอนุบาลสุพรรณบุรีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่งนะคะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะบ๊ายบาย